หลังจากที่เราได้รู้จักคลอโรฟิลซึ่งเป็นพระเอกนะครับแล้วเราก็ทำความสะอาดร่างกายไปแล้วเราส่งตัวแก้ปัญหานั่นคือมิกไนเข้าไปนะฮะเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เรามีปัญหาอยู่หลังจากนั้นนะครับเมื่อปัญหาหมดไปแล้วเนี่ยเราจะฟื้นฟูร่างกายโดยองค์รวมนะครับให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเนี่ยไอรดาก็นะครับเตรียมนะตัว Green Plus ไว้ให้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารสกัดที่มาจากผักแล้วก็ผลไม้เช่นเดียวกันครับหลักๆก็คือจะมาจากผักนะเป็นผงผักประมาณยี่สิบตัวนะครับซึ่งเมื่อเอามารวมมาอยู่ในแคปซูลแล้วเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการที่จะฟื้นฟูทำให้เซลล์นะครับกลับมาทำหน้าที่ได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราคงทราบดีนะครับว่าร่างกายของเราจะประกอบไปด้วยเซลล์เยอะมากวันนี้ที่เรามีปัญหาอาการเจ็บป่วยเนี่ยเพราะว่าเซลล์เรามันผิดปกติไปถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้ร่างกายเราดีขึ้นเนี่ยเราก็ต้องส่งอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปเพื่อทำให้เซลล์เราดีขึ้นใช่ไหมครับเพราะเมื่อเราทำให้เซลล์ดีปุ๊บเนื้อเยื่อจะดีเมื่อเนื้อเยื่อดีปุ๊บอวัยวะนั้นๆจะดีอวัยวะดีระบบจะดีและระบบหลายระบบดีเนี่ยก็ทำให้ร่างกายองค์รวมเราดีวันนี้นะครับเมื่อเราทำความสะอาดเราแก้ปัญหาของเซลล์แล้วต่อไปเราจะส่งตัวที่ไปฟื้นฟูเซลล์ให้เรากลับมาทำให้ที่ได้ปกติซึ่งตัวนั้นก็คือตัว Green Plus Green Plus เนี่ยเขาจะเข้าไปเพื่อทำหน้าที่ในการที่จะไปฟื้นฟูเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเรานะครับให้กลับมาสามารถแข็งแรงขึ้นนะครับซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นสามารถที่จะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นซึ่งก็ส่งผลโดยองค์รวมทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงแล้วถ้าเราบริโภคติดต่อกันเป็นชุดแบบนี้ซึ่งเราเรียกว่าชุดพื้นฐานเนาะก็คือตัวคลอโรฟิลตัวมิกซ์ไนน์แล้วก็ตัว Green Plus เนี่ยร่างกายของผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยก็จะสามารถฟื้นกลับมาได้อย่างรวดเร็วแต่มีข้อแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะใช้ตัว Green Plus ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยจะต้องทานหลังอาหารเท่านั้นนะครับขอย้ำนะครับเพราะว่าตัว Green Plus เนี่ยเขาเก่งเรื่องของการที่จะปรับระดับน้ำตาลในเลือดนะครับให้สมดุลนะครับน้ำตาลเลือดสูงๆเนี่ยพอทาน Green Plus เข้าไปปุ๊บน้ำตาลก็จะลดลงนะครับแบบค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานนะครับแล้วก็ไม่ได้ทานข้าวก่อนเนี่ยขอความกรุณานะครับอย่าทาน Green Plus ก่อนอาหารเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวนะครับต้องทานหลังอาหารเท่านั้นนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็ให้ทานน้อยๆก่อนนะครับอาจจะวันละหนึ่งมื้อสองแคปซูลก่อนอาหารมื้อไหนก็ได้นะครับอาจจะเป็นหลังอาหารมื้อเช้ามื้อกลางวันหรือว่ามื้อเย็นก็ได้นะครับหลังจากนั้นเมื่อท่านรู้สึกว่าตัวเองสุขภาพดีขึ้นแล้วเนี่ยอยากจะเพิ่มปริมาณก็สามารถเพิ่มปริมาณมื้อได้นะครับอาจจะเป็นก่อนอาหารหลังอาหารเช้านะครับหรือว่าหลังอาหารเย็นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านสามารถปรับเองได้นะครับตามความเหมาะสมแล้วข้อดีของการรับประทาน Green Plus เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องของอาการสั่นด้วยนะครับไม่ว่าอาการสั่นเหล่านั้นจะเกิดจากการที่ร่างกายของผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยเกิดจากเรื่องของโรคประจำตัวนะครับโดยเฉพาะไอ้เรื่องของโรคพาร์กินสันเนี่ยเมื่อทานตัว Green Plus เข้าไปปุ๊บตัว Green Plus เนี่ยจะช่วยควบคุมเรื่องการสั่นของร่างกายที่ดีมากนะครับเพราะว่าตัว Green Plus เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของอาการสั่นของร่างกายทุกเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะสั่นจากพาร์กินสันสั่นจากที่อาจจะบริโภคแอลกอฮอล์เยอะไปนะครับอันนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับอย่าลืมนะครับต้องทานหลังอาหารเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะป้องกัน อาการไม่พึงประสงค์เช่นอาจจะไม่สบายเนื้อสบายตัวนะครับแล้วถ้าท่านไหนนะครับถ้าทานกรีนพลัสของเราไปหลังอาหารแล้วก็มีปัญหาเรื่องเบาหวานแล้วต้องทานยาลดน้ำตาลด้วยเนี่ยก็ให้สังเกตตัวเองนะครับถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าตัวเองน้ำตาลต่ำลงมากกว่าปกติก็ให้เลือกเอาครับว่าจะลดตัวของกรีนพลัสลงหรือว่าเลือกที่จะลดยาจากโรงพยาบาลลงอันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อระดับน้ำตาลเลือดของท่านนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีและก็ข้อควรระวังในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่ากรีนพลัสครับ